พอใกล้จะปีใหม่ของทุกปีร้านก็จะเงียบแบบนี้ทุกปีเลยค่ะแต่ลูกค้าหลายคนก็ดีใจนะที่มาร้านเหมยแล้วไม่มีคิวช่วงเย็นน่ะ
แต่คน
คือเขาแบบว่าเย่ดีใจจังเลยที่ไม่มีคิวก็เป็นโชคดีของลูกค้าไปค่ะ ที่ว่าไม่ต้องมานั่งต่อนี้ลูกค้าสั่งปลาหมึกเป็นเอามาย่างค่ะทุกคนอร่อยมากหลายคนเป็นไหมเวลาจะปีใหม่ทีไรอะตื่นเต้นทุกทีเลยค่ะ
อันคิว หลาย
เหมยอะเป็นนะปีใหม่ปีนี้ร้านเหมยจะหยุด1วันนะก็คือวันที่1มกราทำไมถึงจะหยุดรู้ป่ะทุกคน1ช่วงปีใหม่อะของแพงลูกน้องเหมยแต่ละคนเขาก็เขาดาวอะสภาพก็สงหลงเสงเหลงอะทุกคนปีใหม่อะเราก็ต้องจ่ายพนักงาน2แรงซึ่งยอดขายมันเท่าวันเสาร์อาทิตย์เลยทุกคนแถมยังต้องมาจ่าย2แรงเหมยว่าปิดร้านไปให้ลูกน้องพักผ่อนดีกว่าทุกคน 2แรงไม่พอของทุกอย่างของทะเลขึ้นราคาหมดทุกคนบวกถามความเห็นพนักงานแล้วเขาก็อยากหยุดค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ถามว่าปีใหม่ร้านหยุดไหมหยุด1วันค่ะวันที่1วันเดียวนะทุกคนช่วงนี้ใครจะมากินร้านเหมยก็โอ๊ยไม่ต้องรอคิวเลยทุกคนถามว่าลูกค้าเยอะไหมมันก็เต็มร้านนะแต่แค่ไม่มีคิวเฉยๆค่ะเพราะว่าปกติทุกเย็นของร้านเหมยจะมีคิวค่ะตัวดีบอกว่าเหมยทำหน้ามาอย่าขึ้นเตาบ่อยเดี๋ยวหน้าละลายมันเปลืองเงินที่จะต้องไปฉีดเดี๋ยวมันผัดเองเป็นไงสุภาพบุรุษมาล่ะเสียอย่างเดียวแหละผัวเหมยเสียอยู่ที่ปากปากมันหมามากกลัวนะลูกค้าว่าจะไม่อร่อยเพราะเหมยยืนกำกับอยู่ว่าใส่อันนั้นเท่านี้ใส่อันนี้เท่านั้นเห็นมือเหมยไหมนั่นมือเหมยและหลายคนถามเหมยว่าทำไมต้องตั้งชื่อผัวว่าอีผัวจริงๆเหมยอยู่ด้วยกันเหมยก็เรียกอีไอนั่นแหละแต่ว่าเหมยเวลามาพูดให้ทุกคนฟังมันคืออีผัวตัวดีไงมันงงเหมยอาจจะใช้เงินกระเป๋าเดียวกันค่ะจะให้อีผัวตัวดีเป็นคนเก็บแล้วเหมยก็ขอตังค์อีผัวตัวดีค่ะ20 บาทถามว่าจะเอาตังค์ไปทำอะไรซื้ออะไรต้องรายงานมันหมดนะทุกคนมันให้ตังค์เหมยมา100มันถามหาตังค์ทอนแล้วต้องมาแจงด้วยทุกคนว่าซื้ออะไรไปบ้างโคตรลำนั่นแหละตั้งแต่นั้นเหมยเลยตั้งวลีเด็ดให้มันเลยค่ะว่าอีผัวตัวดีงกชิบหายทุกคนเปิดร้านนี้มาได้อะอีผัวตัวดีจะเป็นคนสั่งของใช่ไหมมันก็จะสั่งของถูกอะแล้วพอสั่งของถูกมาก็จะได้ของไม่ดีอะทุกคนมันก็หยุ่มกันกับเหมยด่ากันกับเหมยซึ่งเหมยอยากขายของดีซึ่งมันต้องมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่แล้วทุกคนกว่าจะแบบว่าทำให้ร้านดีขนาดนี้ได้ทุกคนหยุ่มกันเกือบตายก็ต้องแพ้เหมยอยู่แล้วค่ะถ้าเกิดสมมติของไม่ดีเหมยเททิ้งให้เห็นเลยแล้วเหมยไม่ขายด้วยทุกคนพอใกล้จะปีใหม่ของทุกปีร้านก็จะเงียบแบบนี้ทุกปีเลยค่ะแต่ลูกค้าหลายคนก็ดีใจนะที่มาร้านเหมยแล้วไม่มีคิวช่วงเย็นน่ะคือเขาแบบว่าเย่ดีใจจังเลยที่ไม่มีคิวก็เป็นโชคดีของลูกค้าไปค่ะที่ว่าไม่ต้องมานั่งต่อนี้ลูกค้าสั่งปลาหมึกเป็นเอามาย่างค่ะทุกคนอร่อยมากหลายคนเป็นไหมเวลาจะปีใหม่ทีไรอะตื่นเต้นทุกทีเลยค่ะเหมยอะเป็นนะปีใหม่ปีนี้ร้านเหมยจะหยุด1วันนะก็คือวันที่1
และ ทำไม และ และ ซึ่ง คน และ คน ค่ะ ไม่ต้อง เองค่ะ ตัวดี มก มันก็ มุด ก็นะ คาญเลย แล้ว มันตาย แต่คน อันคิว หลาย และ